เรื่องของโรงเรียนปฏิรูปถือเป็นเรื่องสำคัญ ครับเป้าหมายสำคัญใหญ่ของโรงเรียนก็คืออยู่ที่ผู้เรียน ประการที่สองอยู่ที่ครูว่าจะปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนไปในทิศทางใด การสอนครูแกนนำที่โรงเรียนโรงเรียนวัดดาวคะนองคือครูปิยนันท์ก็เป็นครูคนหนึ่งที่มุ่งมั่น ตั้งใจที่จะพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของตนเองแล้วก็ขบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนเพราะผู้เรียนถือว่าเป้าหมายสำคัญที่สุด จากการที่กลับไปที่โรงเรียนนั้นก็ถือว่าก็ผมเองเป็นผู้บริหารก็พอใจ อยู่ในระดับหนึ่งที่คุณครูเขามีการเปลี่ยนแปลงนำความรู้โรงเรียนปฏิรูปเนี่ยไปยกระดับไปขยายผล ไปสร้างองค์ความรู้ให้แก่คุณครู ประการสำคัญนั้นประการแรกคือที่โรงเรียนวัดดาวคะนองต้องมีการประชุม ประชุมเพื่อ นำสาระนำองค์ความรู้ที่หลังจากโฟกัสกลุ่มไปแล้วเนี่ยไปขยายผลที่โรงเรียนเพื่อให้ concept ของครู จูนเข้ามาในทิศทางเดียวกันแต่ณขณะนี้ความชัดเจนมีขึ้นที่ครูแกนนำก็ต้องขอ ชมเชยที่เขามุ่งมั่นแล้วก็เขากลับมาขยายผล ซึ่งมาประชุมครูวางแผนร่วมกันตั้งเป้าหมายร่วมกันว่า ครูเราจะต้องทำเรื่องอะไร เพราะไอ้พื้นเดิมนั้นคือ เอ อาร์ นะ โอเคครับตอนนี้เริ่มเข้าใจว่า เอ อาร์ คืออะไร ความไว้เชื่อใจกันการย้อนมองดูตนเองสุดท้ายคือการเรียนรู้ตามสภาพจริงของครูแต่ละคนตามหลักเป้าหมายสามประเด็นของ เอ อาร์ ก็ถือว่าที่โรงเรียนครูแกนนำได้ทำสำเร็จ แล้วก็พยายามชักจูงครูให้ให้เปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีนั่นคือโรงเรียนปฏิรูปที่สู่ผู้เรียน